ง่ายกว่า
อ๋อนี่ก็ใส่ในกระดุมเข้าไปเลยได้เลยเหรอข้างใน
ใช่ ใช่ได้เลย แล้วเย็บกระดุมก็ได้อะจากนี้
คือใส่มิดกระดุมเข้าไปเลยอย่างนั้นเหรอหรือว่ายังไง
อืม มีเก็บตั้งแต่เวลาจะเย็บก็ได้เลยเย็บเราไม่ต้องเย็บตรงนี้ไง ดีมากเลยอันนี้มัน ย่นเวลาได้เยอะเลย มันเป็นทั้ง เย็บกระดุมให้เลย แล้วก็เจาะให้ด้วย ทุกทีมันไปจ้างเขาใช่ไหมแล้วก็เราต้องเย็บกระดุมใส่อีกอันนี้เย็บ
อ๋อเจาะ
นี่กับจากเลย สะดวกมากเลย แค่ อืมประมาณนี้ค่ะ